สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็น MITSUBISHI TRITON นะครับ ตัว GLS 2.5 นะครับ ตัวนี้ปี 2013 นะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ รถลงเทรลเลอร์มานี่ใส่เลยครับผมสภาพเดิมสีนี้เลยครับ นี่ วันนี้เราเลยมารีวิวเลยนะครับ MITSUBISHI TRITON 2.5 GLS Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2013 นะครับ สีสวยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สีเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดติดตามเซลโยสักนิดหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากครับ ไฟหน้าสีเดิมครับ สดใสเหมือนเดิมเลยนะครับ โลโก้มิตซูบิชินะครับผมกระจังหน้านะครับทำที่ระบายอากาศมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้ ไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามเลยนะครับ มาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่โอ้โห แต่งมาสวยแล้วครับ ได้แม็กอลลอยเลยครับ ผม TE สีเทานะครับ CE สีเทานะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับ บันไดข้างนะครับ กระจกไฟฟ้านี่ด้านข้างนะครับ เป็นไงครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมมือจับโครเมียม สวยงามเราไปชมด้านในกันหน่อยครับ ผมว่ารถมาประมาณนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ นี่เดิมๆเลย เบาะหนัง สวยกริบนี่ครับ นี่คอนโซลด้านข้างนะครับ สวยงาม เดี๋ยวรถไปล้างเสร็จนะครับ เราจะมารีวิวอีกทีนะครับผม นี่เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับผม MITSUBISHI TRITON เครื่อง 2.5 GLS Plus นะครับ ปี 2013 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขาย 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มารับชมมาดูกันได้เลยนะครับ